อ่าเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ เหรียญ TIA นะครับ เหรียญ TIA ก็ เป็นเหรียญที่ได้เล่นกันอยู่ในช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับ เดือนพฤศจิกาเนาะผมก็เล่นตั้งแต่ราคา สอง ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเหรียญ TIA ก็ทำราคาสูงสุดเลยนะครับ จากราคาที่สักแถวๆสองดอลลาร์จนถึง all time high ที่ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์จุดสามเนี่ย ก็เริ่มมีการปรับตัวลงนะครับ ใน แผนของ Trade Setup ผมใน commu เนี่ย ของ Moon Trade เนี่ยก็ มองว่าชุดนี้อาจจะเป็นชุดลงแล้วนะครับ ชุดย่อและชุดใหญ่นะครับ โดยชุดนี้ผมมองว่าอาจจะเป็นบริบทของ Subwave นะครับ Subwave เป็น อยู่ในโหมดของ irregular flat นะครับ irregular flat ก็ มองว่า ราคาอาจจะปรับตัวย่อลงนะครับ ตั้งแต่ราคาจนถึง Fibo หนึ่งร้อย เห็นไหมฮะ ที่ราคา สิบสี่จุดหก ดอลลาร์จนถึง สิบสาม ดอลลาร์แล้วก็ สิบสอง ดอลลาร์หรืออาจจะถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยที่ สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ได้ เรามาดู Fibo ภาพรวมทั้งหมดเลยว่า เอ๊ะ ถ้าอยู่ในของ ชุดนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ TIA อ่ะ Fibo ชุดนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ก็ จะอยู่สัก ที่ราคาอาจจะจบที่ราคาแถว ศูนย์จุดห้า ถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับสำหรับคลื่นใหญ่ทั้งหมดเลย ตรงนี้เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ จบตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปรอลุ้นอีกทีหนึ่งดู อาร์ เอส อาร์ ดู อาร์ เอส ไอ ของ TIA เนี่ย อันนี้ time frame day นะครับ ก็ ตอนที่ขึ้นมาเนี่ย ตอนที่ TIA เขาขึ้นมาเนี่ยโห bear day รัวๆเลยนะครับ จุดนี้เห็นไหมขึ้นมาเลย bear day รัวๆเลยครับ จนถึงยอดเนี่ยจริงๆก็น่าจะเป็น bear นะครับ มีการปรับตัวย่อลงแล้วกัน เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะรอเล่นตอนที่ อาร์ เอส ไอ ภาพ day เนี่ยลงมาอยู่โซนบริเวณด้านล่างอีกทีหนึ่งเลยก็ได้นะครับสำหรับ TIA ชุดนี้ ใครที่ได้ของมาก็จากถ้าของล่างๆตรงนี้เลยก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหานะครับลุ้นแล้วกันว่าอาจจะเข้าซื้อเพิ่มตั้งแต่ราคาสัก สิบ ดอลเนี่ยเริ่มพิจารณาเข้าได้แล้ว อันนี้หมายถึง spot นะครับ สิบ ดอลเก้าดอลจนถึง หก ดอลนะครับ ก็ลุ้นแล้วกันนะครับว่า สามารถมีการพักฐานแถวๆนั้นได้หรือเปล่านะครับ แบบนี้แล้วค่อยเข้าต่อนะครับ ส่วนคนที่เข้าแผน short ที่ผมให้ไปนะครับ ใน commu ก็ ก็ แนวของ Fibo นะครับที่ให้ไปเมื่อกี้เนาะแถวๆสิบห้า นะครับแถว สิบห้า ดอลลาร์ สิบสี่ จนถึง สิบ ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นแนวพิจารณา take profit สำหรับไม้ short ออกนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งว่าถ้าราคาลงมาถึงโซนที่เรามองว่ารับเนี่ยเราอาจจะพิจารณาเข้าซื้อ แล้วก็ลุ้น all time high ใหญ่เลยก็ได้นะครับเห็นไหมเพราะเหรียญเพิ่งเกิดนะครับ <laughs> น่าสนใจเลยถ้าตรงนี้มันเป็น wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเกากันไปนะครับดูซิว่าถ้าตรงนี้มันเป็น wave สองใหญ่ได้แล้วจริงๆเนี่ย ถ้าปรับจบตรงนี้จริงๆเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะเรามองอนุมานว่า wave สองอาจจะจบที่สัก Fibo สู่โอ้หกสิบเอ็ดจุดแปดแล้วกันนะครับเป็นพื้นฐานเนาะ wave สามขยายไหม ดูไปก่อนนะครับ นู่นเลยนะครับกาวไปที่สี่สิบดอลลาร์ <laughs> ถ้า btc ลากไปจริงนะเมษานี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าจับตามองนะครับเพราะฉะนั้น รอดูแนวรับที่ราคาสักสิบดอลลาร์ลงมาแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญ TIA เนาะก็ประมาณนี้ครับ